สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา เล่นเกมหาของกันนะคะ ถ้าใครได้เยอะที่สุด คนนั้นจะได้เงินหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ของมีอะไรมั้งคะ
ของ ของวันนี้นะคะที่แม่จะเอาไปซ่อนก็คือ เยลลี่น้อย
แล้วก็ช็อกโกแลตแท่งยา
แล้วก็มัมแล้วก็มาม่าช้างน้อยค่ะ
โอเคค่ะ จะซ่อนที่ไหนแม่จะซ่อนที่ไหนคะ
ต้นกล้วยแถวต้นกล้วยไง
โอเค
สองแปลง
เดี๋ยวตอนนี้เราเอาของไปซ่อนเด็กๆก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ซ่อนของกินแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเรียกให้เด็กๆมาตามหาของมาเลยค่ะ ซ่อนตามจุดต่างๆของต้นกล้วยนะคะ เยอะเลยเต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวจะเรียกเด็กๆมา มาตามหานะคะ เดี๋ยวเรียกเด็กๆกันมาเลย เสร็จแล้วค่ะ มาเลยค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็มาถึงแล้วค่ะอาหยิบอุปกรณ์ก่อนเลยค่ะ อุปกรณ์ถุงถุงที่จะใส่ขนมนะคะ อาแจกให้น้องหน่อยเอานิ้วมาเอาสิลูก เอาถุงคนละใบค่ะ ถุงคนละใบนะคะ อันนี้เอาไว้ใส่สำหรับขนมนะคะ ที่เราจะไปตามหากัน ตอนนี้พร้อมตามหาขนมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็ตามหากันเลยค่ะ
แม่ แม่เจอแม่หนูเจอ
อ่า
นี่ไง
อ่าเจอก็หยิบเลย ใครหยิบได้เยอะ
นี่ไง
อ่า ใครได้ก็พูดไปทางนู้นเลย มีเยอะแยะเลย ใครเก็บได้เยอะได้รางวัลนะคะ ใครเก็บได้เยอะได้รางวัลนะคะ เหมือน
แม่เก็บมันไงเก็บให้หน่อย
เก็บได้ก็รีบใส่ถุงนะคะ
แม่ไหนถุงยังไง
เงิน
แม่ ทำไมว่าคนหาไม่เจอเหรอ ไม่ได้เจอแล้ว
<laughs>
แกะเทปออกก่อน นู่นไงเจอแล้ว
หา มันมีเยอะหาเลย ได้เยอะกันไหมโอ้โห ใครจะได้เงินรางวัลหนึ่งร้อยบาทนะ
แม่มีแค่ตาเดียวเหรอ
อ่า
พี่เจอ
เออ อันนี้ไม่ใส่ถุงอะเอานิ้ว
ไม่ใส่ไม่ได้อะ
ไม่ใส่ได้สิ หาให้ดี มีเยอะ หาให้ดี อยู่แถวนี้แหละแม่ไม่เอาไปไว้ไกลลูก
นี่ไง
ไหน
นี่
ไหนอ๋อโอเค ใครจะได้เยอะที่สุด เออ
เอา
<laughs>
เจอ
หาให้เจอ หาให้เจอ หมดกันหรือยังเอ่ย ดูดีๆ ดูดีๆ หมดหรือยังต้องหาแถวนี้แหละแม่ไม่ได้เอาไว้ไกลเลย ไว้แถวนี้แหละลูก
เอาไว้ตรงนั้น
น้องหมวยได้เยอะไหมคะ
ก็นี่
หมดกันหรือยังเอ่ย หาได้เยอะไหมครับ
ไม่เจอแล้ว
นั่นไงน้องเหมยยังเจอเลย <laughs> ตามหาให้ดีให้ถี่ถ้วน เดินซ้ายเดินขวาไป
ข้าวหมดแล้วมั้งคะ
ข้างนี้มองหมดหรือยัง ดูดีๆนะ หมดหรือยังเอ่ย ใครได้ใครได้ ใครได้ คิดว่าหมดหรือยัง หมดแล้วก็พากันกลับมา มานับของกันเลยว่าใครได้เท่าไหร่ อาจว่าน่าจะหมดแล้วไหมครับ
ผู้รางวัลน่าจะเป็นอาร์ตแน่นอน
อ่านั่งลงเลย นั่งลงเลย นั่งลงค่ะ นั่งลงเลย ใครได้เยอะที่สุดนะ
อาจจะได้ดู
อ่า เราจะเก็บ เราจะนับของใครก่อน
หนู หนู
อ่ะ นับของหมวยก่อนละกัน อ่า หมวยได้กี่ชิ้นหนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม ช่วยกันนับสิลูก สี่ ห้า หก หมวยได้กี่ชิ้นลูก
หก หกชิ้นค่ะ
หกชิ้นค่ะต่อไปน้องเหมย
ตามหนูมั่ง
อ่า ช่วยน้องเหมยนับได้กี่ชิ้น น้องเหมยได้กี่ชิ้นคะ
หนึ
หน่ึ่ง
ง สอง
สอง สาม
สาม เอาหมู เอาหมู
สี่
สี่ ห้า
สี่ น้องเหมยได้เท่าไหร่ห้า
ห้า หก
หกอ้าวได้เท่าพี่หมวยเลยอ่าต่อไปอาร์ตนับ อาร์ตนับก่อนสิลูกให้อาร์ตนับก่อน ต่อไปอาร์ตได้กี่โอ้โหทำไมได้เยอะขนาดนี้เนี่ย อาร์ตจะได้เงินรางวัลหนึ่งร้อยบาทหรือเปล่าอ่ะนับก่อน
หนึ่ง
อ่ะ
เอาไปตองไว้ด้วย
อ่ะหนึ่ง หนึ่งแล้ว
สอง สองสามสี่
สองสามสี่โอ้โหติดกันเป็นพวงเลยเหรอ
ห้าหก
โอ้โหห้าหกแล้ว
เจ็ดแปดเก้า
โอ้ย
สิบ
โอ้อาร์ตได้สิบเลยเหรอโอ้โหปรบมือให้อาร์ตหน่อย
ตามโมนิวตามโมนิว
ปรบมือให้อาร์ตหน่อยลูกอาร์ตเก่งจังเลยได้สิบต่อไปออนิวคนสุดท้องได้เท่าไหร่ ออนิวนับ ได้เท่าไหร่หนึ่งช่วยน้องนับหน่อย
สอง
สอง
สา
สาม
ม สี
สี่่
ห้า
ห้า
โอนิวไม่ได้ห้าชิ้นค่ะ
อันนิวได้ห้าชิ้นโอ้อันนิวได้น้อยกว่าเพื่อนสรุปนะคะ
โอนิว
อาร์ตได้เท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อย
ไม่ใช่อาร์ตได้กี่ชิ้นครับ
ได้ สิบชิ้น
อาร์ตได้สิบชิ้น พี่หมวยได้เท่าไหร่
ได้หกชิ้น
น้องเหมยได้เท่าไหร่คะ ได้หกชิ้นค่ะอันนิวได้เท่าไหร่คะ
ได้หก ว้า
อันนิวได้ห้าชิ้นค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่ได้เงินรางวัลหนึ่งร้อยบาทคือ อาร์ตเย้ปรบมือให้อาร์ตหน่อย
อันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะคะ ค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บปิด